สวัสดีค่ะ พบกับรายการขั้นกูคู่กัน Forever อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นวันเกิดน้องไบร์ทค่ะ วันที่ 7 เดือน 12 2600 เฮ้ย 2500
ให้มันเป็น
แม่บอกกันสองคนอ่ะ
เป็นเรื่องของเราสองคนเลย
ใช่ครับ
กดดันมาสำหรับวิน
หมายถึงว่าคอนเสิร์ตหรือว่าของขวัญครับ
ของขวัญที่จะให้ไปนี่แหละ
ไม่ต้องกดดันไม่ต้องกดดันไม่ต้องกดดัน
กดดันไม่กดดันจริงเพราะว่าเขามีทุกอย่างแล้ว
ไม่มีขาดเยอะเลย
เรา
อะไรบ้างบอกเลย
อยากได้
บอกเขาไปแล้วบอกเขาไปแล้วบอกเขาไปแล้วให้มันเป็น
แม่บอกกันสองคนอ่ะ
เป็นเรื่องของเราสองคนเลย
ไม่ใช่รถโมเดลแล้วนะ
ไม่ใช่
ไม่เพราะว่าวันเกิดเราที่ผ่านมาเขาก็จัดเต็มนะ
มันก็โตขึ้นทุกปีทุกปีเลย
ของก็ต้องใหญ่ขึ้นด้วย
ใช่ครับใช่ เขาให้ผมเยอะปีหน้าผมก็ต้องให้เขาเยอะ
ใช่ ทุกวันนี้ก็เลยงงว่าสรุปเราให้ของขวัญวันเกิดหรือลงทุนเนี่ย ใช่ครับ
กดดันมาสำหรับวิน
หมายถึงว่าคอนเสิร์ตหรือว่าของขวัญครับ
ของขวัญที่จะให้ไปนี่แหละ
ไม่ต้องกดดันไม่ต้องกดดัน
กดดันไม่กดดันจริงเพราะว่าเขามีทุกอย่างแล้ว
ไม่มีขาดเยอะเลย
เรา
อะไรบ้างบอกเลย
อยากได้
บอกเขาไปแล้วบอกเขาไปแล้วบอกเขาไปแล้วให้มันเป็น
แม่บอกกันสองคนอ่ะ
เป็นเรื่องของเราสองคนเลย
ไม่ใช่รถโมเดลแล้วนะ
ไม่ใช่
ไม่เพราะว่าวันเกิดเราที่ผ่านมาเขาก็จัดเต็มนะ
มันก็โตขึ้นทุกปีทุกปีเลย
ของก็ต้องใหญ่ขึ้นด้วย
ลง story อีกแล้วค่ะ ก็คือ Happy Birthday Bro Happy Birthday My Bro ของเขาแหละค่ะ แล้วก็แฮชแท็กพี่ไบร์ทนะคะ แฟนคลับก็คือแบบจิ้นมาก คือทุกๆปีน้องวินอะคือจะลงภาพแบบที่คนอื่นไม่เคยเห็นอะแล้วก็เอามาลงกับพี่ไบร์ทอุ้ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในทวิตเตอร์เนี่ยจะจิ้นขนาดไหนจะฟินขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าจะฟินจะจิ้นขนาดไหนค่ะ
อ่า กูสมหวังมึงก็รวยเหมือนกันนะวิน
ไหนขอหน้าจอมาหน่อยดิขอหน้าจอมาหน่อยดิ วินเดี๋ยวกินเองสวัสดีครับเดี๋ยวเค้กพี่กินเองไม่เป็นไร
เขาซื้อให้ไบร์ทพี่
เอาเหรอ นี่มีห่วงด้วยอ่ะ งงมากอ่ะ จบ
เกิดมาไม่เคยมีผู้ชายคนไหนซื้อเค้กให้กูเลย
ดราม่าป่ะดราม่าไปคะ
To you.
ปล่อยให้โควิด
To you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you.
ปล่อยให้โควิด
จริงๆกับพวกคุณครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ สาวๆก็รู้สึกขอบคุณเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีความสุขจริงๆกับพวกคุณครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ สาวๆก็รู้สึกขอบคุณเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีความ
ไม่เขินวะ ไม่เขินวะ
เฮ้ยแอปโต้อ่ะ ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยววันเกิดจะตอบแทนให้ครับ เย้ ขอบคุณครับ น่ารักอ่ะ เฮ้ยแอตโต้อ่ะ ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยววันเกิดจะตอบแทนให้ครับ Yeah ขอบคุณครับ น่ารักอ่ะ ชอบที่สุดตั้งแต่ผมเล่นพอเราคู่กันมาทั้งหมด เอาจริงเป็นซีนที่ผมชอบที่สุดตั้งแต่ผมเล่นพอเราคู่กันมาทั้งหมด ซีนที่ผมนั่งอยู่บนเตียงซีนที่ผมได้ร้องเพลงใกล้ให้กับ ใครสักคนหนึ่งฟังอะไรเงี้ย วันนี้ทายไม่อยู่ตรงนี้ครับ แต่เดี๋ยวพวกคุณจะเป็นทายให้ผม เอาจริงเป็น
คำสามคำหนึ่งสองสาม
รักวินมาก
ขอบคุณครับปรบมือ บอกความในใจสามคำสามคำหนึ่งสองสาม
รักวินมาก
ขอบคุณครับปรบมือ บอกความใน
很聪明。 My bro.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까?
따뜻한 모닝커피 하
ดูทรงแล้วมันกระลองตรงนี้น่าจะอร่อย งั้นเดี๋ยวเอามือพันแล้วกัน
โอเค แต่ก็แปลกเนาะมันกำลังก็อยู่ตั้งแต่เช้าแล้วแต่ก็ยังไม่ละลายเลย
너의 눈만 바라봐 것 같아. 우린 너무 완벽하게
ไม่เธอกับฉันต้องมาอยู่ใกล้ใกล้ ก็คงเป็นเหตุผลที่คล้ายๆกัน ก็ไม่รู้หรอกอะไรที่ได้พาให้เรามาปล่อยมันไปให้มันเป็นปริศนาที่ไม่เคยจบรู้แค่เป็นเรื่องที่โชคดีที่สุดเลยน่าจะเป็นความรักแหละ
생각하지 말기로 해. 우리 기다렸던 데이트 날이야. 손을 잡아줘. 데이트도 멋졌어. 너도 좋았어. 내일은 또 어떤 곳을 너와 함께 갈까? 명동 길거리 음식 내일 그걸 먹으러 가볼까? 너와 마주 앉은 지금이 난 좋아. 너의 맘도 알 것 같아.
ให้มันร้อง บอกว่ารักแต่ฉันทำไมต้องเป็นคนแบบ
우린 너무 완벽하게
I wanna know what is love.
잘 맞아서
달콤했던 그 맛은
걱정이 돼.
새까만 이 맛은 또 뭐죠? I wonder what is love. 정답 없는 달콤한 question.
생각하지 말기로 해. 우리 기다렸던 데이트 날이야.
나타난
손을 잡아줘. 끌어안아줘. 내가 더 세게 널
점 커져버려
네가 너무 좋아.
그렇게 돼. 한 번씩 네가 떠오르면 이런 게 사랑인지 궁금해. 널 좋아하는 것 같아. I do, yeah I do.
จริงนะ มากๆคือ ช่วงหลังผมฟังเพลงนี้บ่อยมากครับผมฟังเพลงนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันทัชมากๆเป็นเพลงที่ มันพูดถึงคนที่เราอยากจะ ตื่นมาพร้อมกับเขาทุกเช้าแบบลืมตามาแล้วเห็นเขานอนอยู่ข้างๆหรือว่า เป็นเพลงที่
พี่ไบร์ทเจอยัง
ก่อนเข้านอนทุกวันก็อยากจะเห็นหน้าเขาเป็นเพลงที่ทำให้ ปฏิทินมันมีไว้แค่
ช็อตนี้คือต้องเดินลงมาเลยนะ
นับวันรอว่าจะได้เจอเขาเมื่อไหร่นะหรือว่า หรือต่อให้ถึงวันที่จะเจอกันแล้วก็ต้องมานั่งดูนาฬิกาว่าอีกกี่ชั่วโมงอีกกี่นาทีว่าเขาถึงจะมาอะไรเงี้ย ผมพูดจริงๆนะถ้าเกิดว่าถ้าชีวิตคุณเจอคนแบบนั้นแล้วแบบมันพิเศษมากๆ คุณรักษาเขาไว้ให้ดีๆนะครับ ถ้าใครยังไม่เจอ ถ้ายังไม่เจอก็ขอให้เจอไวๆนะครับผมที่ชื่อว่าเลยครับ
คนพูดเจอยัง
Birthday
มีเมื่อวาน
ผมเล่าก่อนคือผมก็รอวันเกิดปุ๊บเนี่ยผมก็อ่ะนั่งหารูปก่อนถามพี่อีทแล้วพี่อีทส่งรูปให้หน่อยมีรูปอะไรเด็ดๆบ้างผมก็ลั่งไล่โทรศัพท์ตั้งแต่4
มึงเล่าเลย
ทุ่มจะลงรูปอะไรดีวะมีรูปอะไรเด็ด
ตอนนั้นคือสาเหตุที่มึงมาช้า
ไม่ใช่ตั้งแต่เที่ยงคืนเที่ยงคืน
อ๋อ โอเค
คุณร้อยเข้ามา
ผมอะ
เขามากันตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
เซอร์ไพรส์อ่ะ แล้ว
ผมนัดเพื่อนกันมา
วินมากี่โมง
4 ทุ่ม
สี่ทำไมมาช้า
ผมเผลอหลับไป ไม่แต่เล่าก่อนว่าผมก็รอหารูปเพราะว่าจะลงตั้งแต่เที่ยงคืนที่7พอเที่ยงคืนว่าผมก็ลงก็รอว่ามันจะมาตอบมันจะเห็นป่าวะมันไม่เห็นพี่เล่าไปนี้พี่ไม่เห็นจนวันข้ามวันก็ยังไม่เห็นเลยว่าผมลงรูปไปแล้วอะในไอจีอะใช่ป่ะ
อะไรวะ ใช่มีคนแท็กโบบอกว่า <laughs> ไปตอบวินหน่อย
คุณได้ไปเบิร์ด
ผม
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
เขาถามว่าจะไม่ไปไหม
จริงๆผมอะ
บอกไม่เอาไม่เอาคนอื่นอยู่กับพี่
คู่จิ้นกับใครก็ได้พี่แต่ขอเป็นพระเอกบ้างครับ เพราะว่าเป็นนายเอกมาแล้วอยากลองแบบเป็นพระเอกบ้าง
อ่ะวินล่ะ
จริงๆ
ตอบอยู่กับพี่อยู่กับพี่
ผม
เขาเป็นคนที่ทำให้รู้สึกว่า ชีวิตที่มัน <laughs> ชีวิตที่ธรรมดามันดูพิเศษขึ้นทุกวันเป็นคนที่ทำให้รู้สึกว่า ปฏิทินมันก็มีไว้แค่นับรอวันเจอกับเขา วันไหนที่ได้เจอเขาก็มานั่งดูนาฬิกาแทนว่าอีกกี่นาทีนะจะได้เจอกัน ถ้าคุณเจอคนนั้นแล้ว รักษาเขาไว้ให้ดีๆนะ ถ้าใครยังไม่เจอ ขอให้เจอคนนั้นเร็วนะครับไปหาคนต่อไป
ร้องเพลงกับพี่ชายมาตั้งนาน
อ่า
ครับผม
เอาแต่จริงนะไม่เห็นร้องคู่กันมานานแล้ว
แต่ว่า
ใช่
นะ
ใช่นานมากครับโหดีใจมากๆครับจริงๆก็คือไม่มีโอกาสได้ร้องเพลงกับพี่ชายมาตั้งนาน
ครับ
อ่า
ครับผม
เอาแต่จริงนะไม่เห็นร้อง
แต่ว่า เราสองคนมีความสุขกันมากๆเลยครับ เราสอง
ที่มีให้กัน
I'll be gone before you're done tonight. Waiting for another day. You're not trying to salvage what's undone and deny you got outrun tonight. Never knew her name, they're looking all the same to me. I'll be gone before you're done tonight. Waiting for another day. You're not getting what you paid for. Trying to salvage what's undone and deny you got outrun too.
Ooh, girl, I like you, I do. I wanna be.
เลือนว่าอะไรอยู่ใกล้แล้วใจ สั่นยัง นี้คงจะไม่ดี ได้โปรดอย่ามองได้โปรดอย่าขอร้องว่าเธอ นั้นไม่ต้องการอย่ามาทำให้ใจต้อง
ชอบเปิดภาพเนี้ยมา เสียดายว่าวันนี้ไม่มี
วันเวลา
ไม่เคยเห็นมันทำอาหารนะ
อ้าวมาก
해준 게 없는데.